เร่งด่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดกิจกรรมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช เรื่องนี้นะครับสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือด่วนที่สุดนะครับ ลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแห่งการสวรรคตครบ เจ็ด ปี หรือที่เรียกว่าวันสัตตมวรรษนะครับ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาท สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่มีต่อปวงชนชาวไทยอย่างเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา และคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับทราบกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันวันนวมินทรมหาราช และขอเชิญหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้กำหนด จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกา ณ หอประชุมพุทธมณฑล สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม และได้นำเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อโปรดพิจารณาดังนี้ หนึ่ง เห็นชอบการจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง มหาเถรสมาคมมอบพระธรรมวชิรานุวัตรนะครับ เจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าวาดวัดไร่ขิงนะครับ เป็นประธานฝ่ายบรรพชิต ในพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม สาม ก็มอบพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาค สิบสี่ พิจารณามอบหมายให้คณะสงฆ์ภาค สิบสี่ นะครับ เข้าร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม สี่ มอบพระธรรมวชิระเมธีเจ้าคณะภาคหนึ่ง พิจารณามอบหมายให้วัดในพื้นที่ใกล้เคียงพุทธมณฑลนะครับ เข้าร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะครับ และต่อมาก็ได้มอบสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ประสานเจ้าคณะจังหวัด เพื่อพิจารณาคัดเลือกวัดเพื่อเป็นศูนย์กลางในการจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาส วันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอกนะครับมอบวัดทุกวัดในราชอาณาจักรนะครับ จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากทำวัดเย็นนะครับ และข้อเจ็ดนะครับในวัดไทยในต่างประเทศจัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามที่สำนักงานพระพุทธเสนอนะครับ เรื่องเร่งด่วนก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม